ดราม่ารายวันเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เล่นมุขแรงกับชาวสงขลาจนต้องรีบขอโทษ หลังจากที่กระแสเริ่มเงียบหายมาอีกแล้วจ้ากระแสใหม่หลังจากที่ไปออกคอนเสิร์ตเมื่อคืนล่าสุดที่คอนเสิร์ตใหญ่ในงานเทศกาลอาหารสองทะเลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดสงขลาบรรยากาศงานเต็มไปด้วยแฟนคลับเข้ามาดูอย่างคับคั่งจนเธอไม่รู้จะกล่าวคำขอโทษอย่างไรนอกจากทำสิ่งนี้คือก้มกราบทุกคนบนเวทีท่ามกลางเสียงฮือฮาสนั่นงานนอกจากนี้เธอยังเจอดราม่าการ entertain คนดูด้วยมุกมุกหนึ่งคือสาวสงขลามีผัวตั้งแต่ป สี่ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เพราะคำว่าคนสงขลาดูเป็นการเหมารวมเป็นคำไม่เหมาะสมจนกระทั่งล่าสุดเธอออกมาโพสต์ขอโทษว่าคำพูดคำจาใดที่ไม่เหมาะสมบนคอนเสิร์ตการแสดงเวทีเมื่อคืนเจนนี่ขอโทษทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยค่ะทุกอย่างคือการเล่นมุกเพื่อการแสดงเท่านั้นไม่มีเจตนาคิดร้ายแต่อย่างใดขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและจะนำทุกอย่างไปพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะขอบคุณกำลังใจหนาแน่นจากพี่น้องชาวสงขลารู้สึกอบอุ่นและดีใจมากๆค่ะรักสงขลาจังหู้
เจ๊
จ๋า
อยากจะให้เจ๊สอนว่าเด็กเนี่ยอายุเท่าไหร่ถึงจะมีแฟนได้อย่างนี้ดีกว่า
ถึงจะมีแฟน
สอนกันหน่อย
ไม่ต้องซ่อนเด็กสงขลามีพวกเหล็กปอซี่ก็ลุย ไม่ต้องซ่อนเด็กสงขลามีพวกเหล็กปอซี่ก็ลุย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ